กราบพระรับศีลเด้อกราบพระรับศีลเงียบ
สกาเลนะ พุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ ธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ สาธุ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมะสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
น้อง
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
จะเป็นมุด ทำไมมันจับไล่เยอะ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สาธุ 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 สาธุล่วงหน้าด้วยนะ
ยกลูกอยู่เลย ไม่บ่ถวายพระเลย
สาธุ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วัตเมธานัง ทานัง ปัทยาทานัง อาสวะ ขยาวหัง โหตุ ทุติยัมปิ สุทินัง วัตเมธานัง ปัตยทานัง ทานัง วัตถุทานัง อาสวัคขยาวหัง โหนตุ ตติยามปิ สุทินัง วัตเมทานัง ทานัง วัตถุทานัง อาสวัคขยาวหัง นิพพานัง โหนตุ สาธุ